สวัสดีครับผมคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสุ่ม skin นาคอสนะครับผมแต่ผมดันลงคลิปวันที่เขาหมดเขตไปแล้วอ่ะโอ้ยอะไรก็ไม่รู้มัวแต่ไป ทะเลถลายที่อื่นนะครับผมรอบนี้เนี่ยผมมีงบทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดคูปองนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเศษแปดสิบเจ็ดออกให้หมดก่อนนะครับให้เหลือแค่ร้อยเดียวก็ได้ทั้งหมด ยี่สิบเก้ากล่องนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดในคลังกัน อ่าได้ยี่สิบเก้ากล่องนะ มาครั้งแรกเนี่ยผมจะเปิดสิบกล่องรวดทีเดียวเลย ไหนดูสิบกล่องแรกจะได้อะไร <laughs> เพชรแดงร้อยสี่สิบ เอามาทำไมวะเอามาเอามาเล่นโหมด ultimate เออคิดในแง่บวกนะครับผม มาอีกสิบกล่อง โอ้โห ทีนี้ผมจะเปิดทีละกล่องแล้วนะครับผมเหลืออยู่เก้ากล่องสุดท้ายละ เออ เออ โอ้โห ขอสักกล่องเถอะ จะไม่ออกเลยเหรอ เฮ้ย เอา โอ้โห ยี่สิบเก้ากล่องไม่มีสักกล่องเลยนะครับผมโคตร มาทีนี้ผมเปิดสดๆร้อนๆกับ กับร้านค้าเลยนะครับผมมากล่องแรก จากร้านค้าสดใหม่เลย โอ้ชิ้นส่วนเอามาทำไมมีครบแล้ว โอ้โหเพชร อืม โอ้โหเพชรอีกแล้ว โอ้ เออ เม็ดเกลือแล้วก็ชุดเกาะกระจอกกระจอกเอามาทำไมเนี่ย โอ้ แล้วมีครบแล้ว อยากได้ skin หมดแล้วเนี่ย สามสิบกูสามสิบกว่าคูปองสุดท้ายแล้วเนี่ยอะ ขอเถอะ ถ้าถ้าไม่มีก็คือไม่ได้ อืมมันต้องอย่างนี้ <laughs> เงินสุดท้าย ก็คือออกสุดท้ายเลย โอ้ ฮะ ซาต้าอย่างนั้นเหรอ เจ้าคิดว่าข้ากลัวเจ้าหรือไง เดี๋ยวจับมาทำซุปไก่งวงซะนี่ อยู่ตรงไหนอ้าอยู่ตรงนี้เองล่ะเจอคมดาบของข้าหน่อยเป็นไงมาหลบอยู่ในพุ่มอย่างนั้นล่ะคิดว่าข้าจะกลัวเจ้าอย่างนั้นเหรอมามาจะใส่อย่างนั้นเหรอเอ้ย จะมาตั้งหลักก่อนแป๊บนึง เดินอ้อมหน่อย เดินอ้อมแล้วก็สวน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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเลือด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 ไปก่อนไปก่อนไปก่อนอย่าอย่าอย่าซาต้าอย่านะอย่านะอย่าอย่าแย่รูมดนะ เฮ้ย โอ้โหหายไปแวบเดียวคีบอย่างเยอะ <laughs> <laughs> ไอ้พวกลูกกระเจี๊ยบ ลูกกระเจี๊ยบ อะไรวะเออ ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว ulti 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 ยัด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 ใส่ skill ให้ครบตีตีตีมันต้องตายมันต้องตายมาอุ้ย อีกนิดเดียวนะนี่พอเปิด ulti แล้วมียืนรอเราซะด้วยยืนรอเหรอยืนยืนรอฟันคอไปดิดาบเราคมนะเว้ยแต่ว่ายังไม่แรง มา มา แม่แกยังเดินอยู่ข้างบนนั่นเหรอนี่ เจ้าคีปน้อย ขอเงินหน่อยละกัน นี่อี เฮ้ยเปลือง ulti ฟรีเลย สกิลแล้วถอยออกมา มา สาตาเขาไม่ยอมกลับบ้านว่ะทุกคน เฮ้ย อยากได้นัก อยากอี คูไปดีทีนึง ออกมาเถอะออกมาออกมามันออกมาแล้ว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 นี่นี่เอ้ยมันอยู่เฉยอุ้ยอุ้ยมันบีไม่ขึ้นเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่นี่ฟันคอฟันคอ สวย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเล่นแล้วหนึ่งคิว เฮ้ยเขาก็เล่นไม่เป็นเราก็เล่นไม่เป็นฟันสับมั่วๆแต่ก็ได้นะตีป้อมก่อนเลย จังหวะมันเป็นของเราแล้วทุกคน ตีตีไปเลยครับผม เราต้องชนะจบป้อมไว้ก่อน <laughs> เฮ้ย กลับมาเติมเลือดก่อน นี่อยู่ตรงนี้เองเหรออยู่ตรงนี้เราอยู่ดีเว้ยเราอยู่ดีอุ้ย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 มันหลบข้างหลังว่ะหลบข้างหลังว่ะ skill ไม่มี skill ไม่เอ้ยไม่ถึงเอ้ยอุ้ยมันบินอุ้ยมันบิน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 
お前はもう死んでいる。何？
ชิบละชิบละนี่นี่สวนสวนเจอสวนเจอสวนเป็นไงล่ะเกาะอะไรวะเกาะเวทออกแล้วมามามาเอาทำไมไม่ตายเออสวยตายสักทีเคลียร์ creep หน่อย โอ้โห creep มันก็มาเรื่อยๆเลยขอเติมเลือดเลยแล้วกัน เฮ้ย มาถึงเวลาเราคงต้องจบป้อมแล้วล่ะสินะ อืมเตรียมเตรียมเตรียมซื้อ item รับมือก่อน แต่ เจาเกาะไป <laughs> เขาออกของซับอีกแล้ว โอ้หายไปแป๊บเดียวปล่อยลูกเจี๊ยบออกมาเยอะเลยเยอะนี่ ulti ulti เอ้ยมันบินได้ว่ะมันบินได้บินได้ก็ไม่รอดนะไม่รอดนะไม่รอดนะไม่ทันนะไม่ทันนะไม่ทันนะตีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะคอสเออสวย <laughs> ฮ่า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 จบป้อมเลยจบป้อมเลยเราจะเอาหัวใจมันนี่ นี่หัวใจเจ้าอยู่ตรงนี้อย่างนั้นเหรอขอตีหน่อยละกันขอตีหน่อยละกันไม่อยากแพ้เว้ย <laughs> ขอจบป้อมเลยจบเลยไม่เก่งนาคอสเว้ยไปแล้วบ๊ายบายซาต้าเจอกันในหม้อซุป ตูม victory ครับผม <laughs> น่าภูมิใจมั้งเนี่ย <laughs> เอาจริงๆนะครับคือผมเล่นนาคอสไม่เป็นนะครับแล้วก็ซาต้าเขาก็น่าจะเล่นไม่เป็นต่างคนก็ต่างมาฝึกนะครับแต่ อะไรไม่รู้ว่าเป็นใจให้ผมได้คลิปนี้ขึ้นมาก็ต้องขอบคุณซาต้านะครับผมถ้าไม่มีซาต้าก็ไม่มีคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย